ในยุคที่ความวิตกและความไม่มั่นใจในระบบตำรวจกำลังแพร่ระบาดบิ๊กต่ายได้ส่งคำประกาศที่สร้างแรงกระตุ้นให้ทุกคนหันมามองวันตำรวจอีกครั้งไม่ใช่แค่การเฉลิมฉลองแต่เป็นวันที่ตำรวจต้องทุ่มเททำงานอย่างหนักเพื่อชาติและประชาชนแต่สิ่งที่น่าสนใจคือมุมมองนี้จะทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าการทำงานหนักขนาดนี้มันสมเหตุสมผลหรือไม่ ลองอ่านต่อเพื่อค้นหาคำตอบและสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน บิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐ พันธุ์เพ็ชร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เน้นย้ำอย่างชัดเจนเรื่องวันตำรวจซึ่งไม่ใช่เพียงวันหยุดพักผ่อนแต่คือวันที่ตำรวจต้องทำงานอย่างเต็มที่เพื่อประเทศชาติและเพื่อพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนพร้อมทั้งให้คำมั่นสัญญาที่สร้างความหวังในการฟื้นฟูความเชื่อมั่นของประชาชน ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจเอกกิตติ์รัฐ พันธุ์เพ็ชร์ได้กล่าวแสดงความขอบคุณอย่างอบอุ่นต่อเพื่อนข้าราชการตำรวจทุกคนทั่วประเทศ เนื่องในโอกาสวันตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขาเน้นว่าเพื่อนตำรวจทุกคนตั้งแต่นายพลระดับสูงไปจนถึงเจ้าหน้าที่ชั้นประจำการได้ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจอย่างไม่น้อยหน้าโดยเสียสละเวลาในการอยู่กับครอบครัวหรือการพักผ่อนส่วนตัวเพื่อปฏิบัติหน้าที่พิทักษ์รักษาชุมชนและประชาชนจนประสบความสำเร็จในหลายด้านเช่นการลดอาชญากรรมการรักษาความสงบสุขในสังคมและการช่วยเหลือผู้เดือดร้อนในวิกฤตต่างๆนอกจากนี้เขายังฝากข้อความถึงเพื่อนตำรวจทุกคนว่า ในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ซึ่งหมายถึงผู้ที่รักษาความสงบเรียบร้อยและความยุติธรรมในสังคม ให้คิดง่ายๆว่าเป็นเหมือนผู้ปกป้องสันติภาพและสิทธิของทุกคนเราต้องร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดด้วยจิตใจที่พร้อมและ mindset ที่ถูกต้องเพื่อให้ประชาชนรู้สึกสบายใจสุขใจและมีชีวิตที่สงบสุขเขาเสริมว่าจิตใจหรือความคิดที่ถูกต้องนี้ต้องเกิดจากภายในตัวเราเองและขอให้ทุกคนยึดถือผลประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติเป็นหลักเสมอ แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจเห็นเป็นข้อถกเถียงบิ๊กต่าย ยังเรียกร้องให้ตำรวจพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องในด้านต่างๆเช่นการสอบสวนสืบสวนป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมรวมถึงการปฏิบัติงานในหน่วยพิเศษเพราะอาชญากรรมสมัยใหม่เปลี่ยนแปลงไปมากเช่นการใช้เทคโนโลยีในการหลอกลวงหรือการก่ออาชญากรรมทางไซเบอร์ทำให้จำเป็นต้องมีมาตรการที่เข้มข้นและทันสมัยขึ้นคุณคิดว่าการพัฒนาตนเองแบบนี้เพียงพอหรือไม่ หรืออาจมีเสียงวิจารณ์ว่ามันทำให้ตำรวจเหนื่อยล้าจนเกินไป และนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้ามไปพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐยังกล่าวถึงประชาชนโดยตรงในวันตำรวจปีนี้เขาสัญญาว่าจะนำทีมตำรวจปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อฟื้นฟูความเชื่อมั่นและศรัทธาจากพี่น้องชาวไทยระหว่างที่เขายังคงรับตำแหน่งผบ.ตำรวจเขาเน้นซ้ำว่าวันตำรวจไม่ใช่วันหยุดสำหรับตำรวจแต่เป็นวันที่เราต้องทำงานเพื่อชาติและประชาชนอย่างไม่หยุดยั้งเขาขอให้ประชาชนเชื่อมั่นและร่วมมือโดยแจ้งข้อมูลข่าวสารหรือเบาะแสสำคัญมายังตำรวจเพื่อช่วยกันสร้างสังคมที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้เขาขอให้ทุกคนมีความสุขในวันนี้และหวังว่าอนาคตจะนำมาซึ่งความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองในประเทศของเราโดยทุกคนอยู่ดีมีสุขตลอดไป ตอนนี้ถึงตาคุณแล้ว คุณเห็นด้วยกับมุมมองของบิ๊กต่าย หรือไม่จริงๆแล้วตำรวจควรมีวันหยุดในวันสำคัญเช่นนี้เพื่อฟื้นฟูพลังหรือการทำงานไม่หยุดยั้งจะช่วยสร้างความมั่นใจให้ประชาชนมากขึ้น แล้วคำมั่นฟื้นศรัทธานี้จะเป็นจริงได้อย่างไรในโลกที่เต็มไปด้วยข่าวลบเกี่ยวกับตำรวจ แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์และบอกเราเหตุผลที่สนับสนุนหรือคัดค้านมุมมองนี้ เราชอบฟังเสียงจากทุกฝ่าย